เราสามารถดึงฟันเข้ามาได้ โดยไม่ต้องถอนฟัน แต่เราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าการกรอลดขนาดฟัน before after คนไข้เคยจัดมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วคนไข้มาปรึกษาจัดฟันรอบสอง คนไข้รู้สึกว่าฟันเหยิน อยากให้มันกดเข้าไปอีก นี่คือรูป before ก่อนจัด จะเห็นว่าจริงๆ คนไข้เป็นคนที่รูปหน้าดีนะคะ จมูกโด่ง รูปหน้าดีมาก คนไข้สวยมากเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆ ฟันคนไข้ไม่ได้เหยินนะ เพียงแต่ว่าถ้าจากเห็นรูปเนี่ย ฟันล่างเนี่ยมันเป็นแบบนี้ ส่วนฟันบนอ่ะมันกระเดิดออก เหมือนฟันบนฟันล่างอะค่ะ มันไม่อยู่ใน plane เดียวกันอ่ะหมอจัดเป็นแบบไม่ต้องถอนฟันเพิ่มนะคะ ไม่ใส่สกรู เคสนี้คนไข้ต้องการให้จัดเสร็จไวๆ คนไข้เลือกจัดแบบ Invisalign นะคะ เคสนี้หมอจัดร่วมกับการกรอฟันหรือที่เรียกภาษา Invisalign เรียกว่าจัดร่วมกับการ ไอ พี อาร์ นะคะ ในฟันบนกรามน้อยถึงกรามน้อยนะคะ สิบ ช่องนะคะ ในคลิปก่อนหน้าหมอกรอฟันล่าง แต่เคสนี้กรอฟันบน เพราะฉะนั้นการจัดร่วมกับการกรอฟันเราสามารถเลือกได้ว่ากรอเฉพาะบน กรอเฉพาะล่าง หรือจะกรอบนล่างพร้อมกันก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากเก็บฟันบริเวณฟันบนหรือฟันล่างเข้ามานะคะ ให้ดูรูป before after นะคะ อย่างที่เห็นหลังจากจัดฟันเสร็จแล้วฟันก็ตั้งเข้ามาดูเป็นระเบียบ แล้วก็เก็บเรียงตัวเก็บเข้ามาเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ before after รูปหน้าแทบจะไม่ต่างไม่เอฟเฟกกับรูปหน้าเลย เพิ่มเติมคือฟันเป็นระเบียบ แล้วก็กดมันตั้งเข้ามานะคะ อันนี้เป็นเคส before after ของการจัดแบบไม่ถอนฟัน ใช้วิธีตะไบฟันหรือกรอฟันหรือ ไอ พี อาร์ แล้วแต่ศัพท์ ถ้าสมมติว่าค้นหาก็อาจจะค้นหาด้วยว่าตะไบฟัน กรอฟัน ไอ พี อาร์ Interproximal Stripping เหล่านี้คือให้ให้ความหมายเหมือนกันก็คือการทำฟันให้มีขนาดเล็กลง แล้วก็กดฟันมันเข้ามานะคะ ตอนยิ้มจะเห็นว่าฟันดูเป็นระเบียบ แต่ถ้าสมมติว่าไม่ยิ้ม รูปหน้าแทบจะเหมือนเดิมเลยค่ะ การจัดแบบไม่ถอนฟัน แล้วใช้วิธีการกรอฟัน อย่างที่ให้เห็นในรูปส่วนมันก็จะเอาฟันเข้ามาให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แต่มันแทบจะไม่มีผลกับรูปหน้าเลย เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคนไข้ต้องการจัดแล้วให้หน้าเปลี่ยนนะคะ อาจจะต้องไปทางถอนฟัน แต่ถ้าคนไข้มีใบหน้าที่ได้รูปอยู่แล้ว แล้วต้องการให้ฟันเป็นระเบียบมากขึ้น การจัดแบบไม่ถอนก็อาจจะเป็นทางเลือกนะคะ